สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ จะพาทุกคนไปสักการะเทพเจ้าแชกงนะคะ เทพเจ้าแชกงอยู่ที่วัดแชกงหมิว หรือวัดกังหันลมนะคะ วัดนี้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงท่านแชกง นักรบผู้ซึ่งปกป้องจักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ซ่ง ให้หนีไปยังไส้กงหรือ New Territories ในปัจจุบัน และเมื่อ 300 ปีที่แล้ว มีเรื่องเล่าขานกันต่อมาว่า โจรสลัดกลุ่มใหญ่ต้องการจะมาปล้นหมู่บ้านชาติน ประชาชนจึงอพยพขนเข้าของหนี ระหว่างทางมีสตรีนางหนึ่งพบกับชายชรา ผู้มีเครายาวสีขาว ลักษณะน่าเกรงขาม บอกให้สตรีนางนั้นไปบอกให้ชาวบ้าน กลับไปยังหมู่บ้านของตน และพับกังหันกระดาษให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสียบไว้หน้าหมู่บ้าน ความมหัศจรรย์เกิดขึ้น เมื่อโจรสลัดกลุ่มใหญ่เดินผ่านหมู่บ้านนั้นไป โดยที่ไม่มีการปล้นสะดมค่ะ ขอเล่าถึงตำนานแชกงหมิว ซึ่งมีประวัติเล่าต่อกันมาว่า ในสมัยนั้นมีนักรบเอกชื่อแชกง เป็นแม่ทัพปราบศึก ทุกแคว้นเขตแดนแผ่นดินใหญ่ต่างก็ยำเกรงต่อกำลังคนที่กล้าหาญในกองทัพของท่าน ยามที่ออกรบเพื่อต้านข้าศึกศัตรูทุกทิศทุกทาง ทุกๆครั้งท่านใช้สัญลักษณ์เป็นรูปกังหันสีใบพัด ติดไว้ด้านหน้ารถศึกนำขบวนในกองทัพ เหล่าทหารกล้ามีความเชื่อว่า เมื่อพกพาสัญลักษณ์รูปกังหันนี้ไปณที่ใด ๆ กังหันนี้จะช่วยเสริมสิริมงคล นำพาแต่ความโชคดี มีอำนาจเข้มแข็ง เสริมกำลังใจให้แก่กองทัพของท่าน ชื่อเสียงในการนำทัพสู้ศึกของท่าน จึงเป็นตำนานมาจนทุกวันนี้ค่ะ เมื่อพวกเราเดินทางไปถึง ได้จุดธูปไหว้เทพพยดาฟ้าดินพร้อมกัน เสร็จแล้วก็มีไวยาวัจกรวัดมานำไหว้เทพเจ้าแชกง จากนั้นจึงเดินเข้าไปด้านในศาลเพื่อสักการะเทพเจ้าแชกง เมื่อเราเองยืนเบื้องหน้าเพื่อไหว้ขอพรจากท่าน และเมื่อมองขึ้นไปและจ้องที่ดวงตาของท่านที่มองลงมา รู้สึกขาสั่นนะคะ หลังจากปักธูปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะเดินไปทางด้านขวามือของท่าน เพื่อหมุนกังหันทองแดงที่ตั้งอยู่ด้านล่าง การหมุนให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาก่อน3 ครั้ง เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป และให้หมุนตามเข็มนาฬิกาอีก3 ครั้ง เพื่อนำสิ่งดีๆและโชคลาภมาสู่ตัวเราค่ะ และเมื่อเสร็จจากการหมุนกังหันด้านขวามือของท่านแล้ว เราก็ต้องเดินไปทางด้านซ้ายมือของท่าน เพื่อหมุนกังหันอีกครั้งหนึ่งด้วยวิธีการเดียวกัน เป็นอันเสร็จสิ้นการสักการะเทพเจ้าแชกงค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีโชคดี เสมือนหนึ่งท่านได้ไปสักการะเทพเจ้าแชกงด้วยตัวท่านเองค่ะ สวัสดีค่ะ